ลุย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 นายอำเภอลาบราดอร์
ตอนการหลอกลวงว่าครอบครัวเกิดเหตุฉุกเฉิน 1 2 3 4 2 2 3 4 หมุนตัวรอบๆและท่าจบเย้ วอร์มร่างกายเสร็จแล้ว
เย้
เย้
ลูกรัก ไม่อยากดื่มน้ำ ลูกไปเล่นกับคนอื่นก่อนนะ
โอเค
น้ำขอน้ำน้ำฉัน กระเป๋าฉัน
สวัสดีรถพยาบาลมีคนบาดเจ็บที่สนามกีฬาโปรดมาด่วนเลยไปหลอกตุ่นน้อยได้แล้ว <laughs> ตุ่นน้อย ตุ่นน้อยแม่เธอบาดเจ็บถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลแล้ว
แม่ครับ
เป็นไปไม่ได้เมื่อกี้เธอยังดีอยู่
ตุ่นน้อยฉันเป็นเพื่อนแม่เธอไปโรงพยาบาลกับฉัน เธอบาดเจ็บได้ยังไงอะ
ขอให้เธอหายไวๆ
คุณตุ่นฉันนึกว่าคุณไปโรงพยาบาล
ฮะฉันไม่เป็นไรลูกฉันอยู่ไหน
มีคนพาเขาไปหาคุณที่โรงพยาบาล
อะไรนะ นายอำเภอลาบราดอร์ช่วยฉันด้วย
มีคนอ้างว่าเป็นเพื่อนของคุณแม่ตุ่น
เธอพาตุ่นน้อยไปโรงพยาบาลโดยบอกว่าคุณตุ่นบาดเจ็บ
นั่นมันการหลอกลวงนี่ พวกเขาไปทางไหนอะ
ทางนั้นค่ะ
ไปเถอะ
แม่ครับ เราควรรีบไป
เธอเอ้ยอย่าใจร้อนไปแม่เธอไม่ได้ไปโรงพยาบาล
แต่ผมเห็นรถพยาบาลวิ่งไป
ฉันโกหกเธอไม่บาดเจ็บเลย
คุณหลอกผม ช่วยด้วย
เธอหนีไม่พ้นหรอก
อ๋อ
ฮะเจอแล้วอยู่ตรงนั้น
โดบี้ โอ้ แอนเทลนี่ เธอไล่ตามตุ่นน้อยอะ
อะไรนะเธอสร้างปัญหาอีกแล้ว
ดูจากรูปถ่ายแล้วพวกเขาน่าจะไปทางนั้นนะไปเร็ว
หยุดนะ ฮะ ซ่อนที่ไหนนะ อ๋อ <laughs> เจอแล้ว
ช่วยด้วย
หยุดนะ
ตำรวจนี่
ตุ่นน้อย ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว
หยุดอยู่ตรงนั้น
ทำไงดีทำไงดี
คุณปูผมไปซื้อขนมก่อนนะ
โอเค ระวังด้วย
อ๋อ อาฮะได้ไอเดียแล้ว ขอฉันหาภาพเต่าน้อยก่อนเยี่ยมนี่แหละ คุณปู่เต่าหลานคุณบาดเจ็บถูกส่งไปโรงพยาบาลแล้ว
อะไรนะเมื่อกี้ยังหนีอยู่เลย
ดูนี่สิ
หลานของฉัน เหรอ โอ้
เร็วหน่อยฉันบอกทางเอง
โอเค
<laughs> หลอกได้อีกคน คุณทำอะไรนะคุณปู่เต่าคุณไปผิดทางแล้ว
ไม่ผิดหรอกฉันจะพาเธอไปสถานีตำรวจ
อะไรนะ
โอ้แจ่มมากตำรวจอยู่ตรงนั้น นายอำเภอลาบราดอร์นักต้มตุ๋นอยู่นั่น
คนที่เราตามหาอยู่
ไม่นะ
หยุดนะ
กระบองคู่พิฆาตวิทยา
คุณปู่
หลานรักของปู่ ฉันรู้ว่านั่นไม่ใช่รูปหลานชายของฉัน ดูซะนี่คือลายก้นหอยแบบดั้งเดิมของครอบครัว
โอ้ แอนเทลเธอต้องมากับเรา ช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับนายอำเภอลาบราดอร์ เด็กๆคนไม่ดีอาจแต่งเรื่องปลอมขึ้นมาเพื่อหลอกเราได้ พวกเขาอาจจะบอกว่าครอบครัวของเธอบาดเจ็บและอยู่โรงพยาบาลหรือประสบอุบัติเหตุ อย่าเชื่อสิ่งที่พวกเขาพูดและอย่าไปกับพวกเขาโทรหาพ่อแม่หรือตำรวจทันทีโปรดจำให้ขึ้นใจล่ะ